ช่วงลับคมสมอง ช่วยพี่หมีเก็บไข่ให้แม่ไก่หน่อยได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เฉลย เรามานับกันนะคะ ว่าพี่หมีเจอไข่กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม และสี่ฟองค่ะ ไหนใครเจอไข่ทั้งสี่ฟองเหมือนครูกิ๊กบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆอนุบาลสอง วันนี้เราจะมาระบายสีกันค่ะและวันนี้ภาพที่เราจะระบายสีกันก็คือภาพของหุ่นยนต์นั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนเลยค่ะ มาดูที่ topic นะคะ ด้านบนเลยหัวข้อของเขานะคะ นี่คำศัพท์ vocabulary นะคะ เดี๋ยวเรามา spell the word สะกดคำไปพร้อมๆกันนะคะ R O B O T robot robot หุ่นยนต์ค่ะ หุ่นยนต์นะคะก็จะประกอบด้วยรูปทรงต่างๆมากมายเลยนะคะ นี่ก็จะได้หุ่นยนต์แบบนี้ และก่อนที่เด็กๆจะต้องไประบายสีกันเนี่ยนะคะ เราจะต้องเขียนรอยปะกันให้เสร็จก่อน อันนี้คุกกี้เขียนรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนของการระบายสีเนี่ยคุกกี้ก็ไม่ได้ fix หรือว่าบังคับอะไรเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้สีได้ตามฟรีสไตล์เลยอ่ะแต่ทีนี้นะคะ มีข้อสังเกตนิดนึงค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะจะ ระบายสีในรูปทรงที่เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ มาดูที่ตรงนี้นะ อ่า วงกลมเนี่ยค่ะ circle C I R C L E นะคะ circle วงกลมเนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหมคะ และเป็นส่วนของมือ มือของพี่โรบอทนั่นเอง เราก็จะเลือกใช้สีเดียวกันอ่า มาอย่างดูที่ มือนะคะ เด็กๆก็ใช้สีไม้นะ ระบายลงไปได้เลย อันนี้คุกกี้ขอเลือกเป็น pink สีชมพูนะคะ pink สีชมพู นะ เห็นไหมคะ วงกลมเขาเป็นส่วนที่เหมือนกันอย่างเงี้ย เราก็ระบายสีเดียวกัน นี่ เอ๊ะ แล้วเราก็มองหาส่วนที่เป็นวงกลมอีก เราก็เจอที่ข้างบนเลยเห็นไหมคะ เรดาร์ข้างบนเนี่ยนะคะ วงกลมเล็กๆ ใช้สีเดียวกันเลย อ่า มาในส่วนของ ดวงตานะคะ ดวงตาของพี่โรบอทเนี่ยเราไม่ต้องระบายสีเนาะ ปล่อยให้เป็นตาขาวกับตาดำเนี่ยจะได้ดูเหมือนตาของคนจริงๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนหูเนี่ยนะคะ ก็ถ้าเด็กสังเกตดีๆเนี่ยเหมือนวงกลมเลยแต่เขาไม่ใช่วงกลมนะ เขาคือครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ครึ่งวงกลมสองอันมาประกอบกันแบบนี้ semi circle ครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ เราก็จะเลือกสี อ่า เนี่ยค่ะเด็กๆ แล้วก็ ระบายลงไปได้เลย ให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่า ไหนดูซิ รูปทรงอันไหนเหมือนกันอีกเนาะ อ่า มาที่ shoulder หรือว่าหัวไหล่นะคะ อันนี้คุกกี้ขอเป็นสี purple เอ้ย สีม่วงดีกว่า อ่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆค่ะ เราก็จะระบายไปอย่างนี้เลยจนกว่าจะเสร็จ นะ ระบายจนครบทุกส่วนของพี่โรบอทนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลย นี่คุกกี้ก็ ระบายไปในทางเดียวกันแบบนี้นะคะ นี่ให้เห็นขาวๆเลย ให้เนียนกริบเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วข้างหนึ่งค่ะ ต่อไปข้างต่อไป นี่ถ้าเด็กนะคะ ระบายสีตามส่วนนะคะ ที่มันเหมือนกัน รูปทรงที่มีขนาดเท่ากันนะคะ รูปทรงเดียวกันเนี่ย เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ฝึกสังเกตไปด้วยในตัว โอเคไหมคะ แต่คุณครูไม่ได้บังคับนะคะ ว่าจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่เด็กๆได้เลย ถ้าอย่างนั้นครูกิ๊กขอตัวไประบายสีให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ ท่าดัน และแล้วนะคะ หุ่นยนต์ของครูกิ๊กก็เสร็จแล้วค่ะ หุ่นยนต์ของเด็กๆเสร็จกันหรือยังเอ่ยอ่า ถ้ายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวให้ระบายต่อได้เลย แต่ก่อนที่เด็กจะไประบายต่อนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์น่ารู้กันก่อนนะคะ นี่ด้านบนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จำได้ไหมเอ่ยว่าอ่านออกเสียงอย่างไร เก่งมากค่ะ มีหลายคนอ่านได้นะคะ แล้วก็จำได้ด้วย อ่า คำศัพท์คำนี้ก็คือ robot robot หุ่นยนต์ค่ะ หุ่นยนต์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูหุ่นยนต์คุกกี้กันดีกว่านะ ประกอบด้วยสีอะไรกันบ้าง มาที่ใบหน้าของพี่หุ่นยนต์ของเราเลย ก็คือ yellow yellow สีเหลืองนะคะ ที่หูนะคะ ทั้งสองข้างเลยก็คือ orange orange สีส้มค่ะ อ่าที่หัวไหล่นะคะก็จะเป็น purple purple สีม่วง ต่อมานะคะ ที่แขนนะคะ แล้วก็ที่ลำตัวที่ที่พวงอกนะคะ ก็คือ green green สีเขียว สีเขียวนะคะก็มีหลายเฉดมากเลย มีเขียวเข้มเขียวอ่อนนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะอ่ะมาที่ส่วนต่อไป มาที่ช่วงล่างเลยของหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็ที่แขนที่ต้นขานี่นะคะ ที่แขนที่ที่ขานี่นะคะ ก็คือสีฟ้านั่นเองค่ะ ฟ้าก็คือ blue blue สีฟ้าค่ะ รองเท้า รองเท้าของพี่โรบอทนะคะ ก็คือสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่า เก่งมากค่ะ red red สีแดงนั่นเองค่ะ ที่มือนะคะ แล้วก็ที่เสานี่ที่คุกกี้ทำให้ดูแต่แรกก็คือ pink pink สีชมพู โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ